สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal กองทัพอากาศอินเดียจะเข้าประจำการเครื่องบินขับไล่แบบ Tejas ฝูงที่ สอง โดยทางกองทัพอากาศอินเดียนะครับ จะเข้าประจำการเครื่องบินขับไล่แบบ Tejas เอ็ม เค วัน ในฝูงบินขับไล่ฝูงที่ สอง ของตน ก็มีการจัดพิธีเข้าประจำการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี่เอง ณ สถานีกองทัพอากาศซูรูทางตอนใต้ของอินเดียนะครับ โดยเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศอินเดียกล่าวว่าตามแผนเครื่องบินขับไล่แบบ Tejas แอล ซี เอ จำนวน ยี่สิบ เครื่องแรก ในรูปแบบผ่านความพร้อมปฏิบัติการขั้นสุดท้าย ได้ถูกนำเข้าประจำการกับฝูงบินที่ สิบแปด หรือ Flying Bullets นะครับ ระหว่างพิธีเจ้าหน้าที่อินเดียได้กล่าวเสริมอีกว่าเครื่องบินขับไล่แบบ Tejas เอ็ม เค วัน ก็ได้มีการจัดเพิ่มเติมอีก สี่ เครื่อง แต่ตอนนี้อยู่ในขั้นก้าวหน้าของการผลิตและก็การทดสอบ และก็มีแผนว่าจะเข้าร่วมกับฝูงบินในอนาคตอันใกล้นี้ เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้าในรูปแบบผ่านความพร้อม และก็ปฏิบัติการจำกัด เอ็ม เค วัน มีขีดความสามารถในการเติมเชื้อเพลิงกาอากาศ และสามารถยิงอาวุธปล่อยนวิถี อากาศสู่อากาศ พิสัยยิงนอกระยะสายตา ซึ่งทั้งสองขีดความสามารถประสบความสำเร็จจากการทดสอบครั้งแรกในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ หลังจากล่าช้ามาถึง แปด ปี มากกว่านั้นเจ้าหน้าที่อาวุโสกองทัพอากาศอินเดียกล่าวว่าเครื่องบินขับไล่เครื่องยนต์เดี่ยว Tejas เอ็ม เค วัน รูปแบบ เอฟ โอ ซี ยังง่ายต่อการบำรุงรักษาในการถอดสับเปลี่ยนสิ่งอุปกรณ์ของเครื่องมากขึ้น แหล่งข่าวในภาคอุตสาหกรรมอินเดียกล่าวว่าเครื่องบินขับไล่ที่นั่งเดียว Tejas เอ็ม เค วัน รูปแบบ แอล โอ ซี ในที่สุดก็จะถูกส่งมอบให้กับกองทัพอากาศอินเดีย โดยรัฐวิสาหกิจอุตสาหกรรมอากาศยานอินเดีย โดยในปี สองพันสิบ ก็ได้มีการจัดหาเครื่องบินขับไล่แบบ Tejas เอ็ม เค วัน จำนวนถึง ยี่สิบ เครื่อง วงเงินประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านดอลลาร์ โดยเจ้าเครื่องบินขับไล่แบบ Tejas เอ็ม เค วัน เนี่ยชุดแรกนะครับได้เข้าประจำการในกองทัพอินเดียเมื่อประมาณต้นปี สองพันสิบหก อยู่ที่ฝูงบินที่ สี่สิบห้า หรือว่า Flying Danger ก็อยู่ที่ฐานทัพเดียวกันก็คือซูรูหรือว่าซูเรอร์ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่า นี่ก็เป็นข่าวสารนะครับว่ากองทัพอินเดียเนี่ยได้มีการเข้าประจำการเครื่องบินขับไล่แบบ Tejas ที่ผลิตเองในประเทศเข้าประจำการในกองทัพอากาศของอินเดียเองเลย หากถูกใจยังไงครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ